สวัสดีครับ นี่คือเจ้าตัว Honor Magic 4 Pro ตัวจริงนะครับ นี่ให้ดูกันเต็มๆนะครับ
ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องที่ซูมได้ถึง 100 เท่านะครับ ดูเผินๆเหมือนจะมีกล้อง 5 ตัวนะครับ จริงๆมีแค่ 3 นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ส่วน 2 ตัวข้างล่างเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆครับ
กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ถึง1ส่วน 1.56 นิ้วเลยนะครับผม
อีกตัวจะเป็นกล้องมุมกว้างนะครับ ความละเอียด 50 ล้านเท่ากันแต่เซ็นเซอร์จะเล็กกว่า แล้วก็กล้อง periscope ซูม 64 ล้านพิกเซล สามารถซูมได้ 3.5 เท่า ดิจิตอลได้ถึง 100 เท่าครับ
ส่วน 2 ตัวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัว TOF นะครับไว้วัดความลึกแล้วก็ตัว Flicker Sensor ที่เอาไว้สำหรับเวลาถ่ายวิดีโอแล้วภาพจะไม่เป็นเส้นๆลายๆ เวลาเจอแสงแปลกๆนะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอแบบขอบโค้งนะครับผมขนาดใหญ่ทีเดียวครับ 6.81 นิ้ว แต่ตัวเครื่องเนี่ยก็กระชับมืออยู่นะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอเป็น OLED แล้วก็ตัว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับที่สามารถปรับความถี่ตั้งแต่1ถึง 120 Hz เลยนะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นกล้องหน้าคู่นะครับ 12 ล้านกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง 3D ที่เอาไว้กดล็อกหน้าแบบ 3D จะมีความปลอดภัยสูงกว่านะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ 4K เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Google ให้ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดกล้องกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโหมด photo ทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรแปลกประหลาดนะครับแล้ว มี Portrait นะครับ สามารถถ่ายได้ทั้ง 1 เท่าแล้วก็ 2 เท่า พร้อมกับระบบทำภาพหน้าชัดหลังเบลอ
อีกโหมดที่น่าสนใจคือโหมด Movie นะครับ เอาไว้ถ่ายวิดีโอแบบจริงจัง จะมีตัวฟิลเตอร์ LUT นะครับ เอาไว้ให้แต่งสีวิดีโอได้นะครับ ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากครับ อีกอันคือตัว Log Mode นะครับ ที่ให้เราถ่ายไฟล์ Log 4K 60 fps ที่ 10 บิตนะครับ ซึ่งจะเก็บข้อมูลของแสงและสีได้ดีกว่านะครับ สามารถนำไฟล์เนี่ยไปแต่งต่อได้ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอแบบจริงจังจะชอบตัวนี้ครับ อีกตัวที่น่าประทับใจคือการถ่ายภาพ macro โดยใช้กล้อง ultra wide นะครับ คุณภาพที่ได้ถือว่าทำออกมาดีมากๆครับ
สำหรับตัวนี้ก็กันน้ำ IP68 นะครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วไร้สายและมีสายเข้ากันเลยที่ 100 วัตต์นะครับสำหรับราคาตามนี้นะครับ 35,990 บาท รับฟรีตัว DJI Osmo OM4 SE นะ เป็นตัวไม้กันสั่นสำหรับมือถือ แล้วก็มีประกันจอแตก 90 วันด้วยครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปครับผมไปกดกันได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ